สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับช่องลูกข้าวเหนียวเสียวอีสานนะครับสำหรับวันนี้กับผมเองบ้าวาที่นะครับกับพาพี่พาน้องนะครับมาเยี่ยมชมฟาร์มนะครับอยู่ที่กองทองฟาร์มนะครับผม เค ซี วัน นะครับก็ถือว่าเป็นอีกฟาร์มหนึ่งครับอยู่อำเภอนาเชือกนะครับจังหวัดมหาสารคามนะครับอยู่ตัวอำเภอนาเชือกห่างจากตัวอำเภอมาประมาณ สี่หาโลครับพี่น้องไปทางหน้าดูนนะครับพี่น้องนะครับสำหรับหลายท่านนะครับยังไม่เคยมาเยี่ยมชมฟาร์มอยู่ที่ถนนใหญ่เด้อพี่น้องมื้อนี้พามาเยี่ยมชมฟาร์มนะครับมาเบิง งัวอนาคตพ่อพันธุ์นะครับผม มื้อนี้สิพาพี่พาน้องนะครับไป เยี่ยมชมกันนะครับผมเดี๋ยวไปติดตามกันเลยนะครับผมครับผมกะมาหูจักกับ เจ้าของหอกเจ้าของฟาร์มกันเลยผมให้เพิ่นแนะนำตัวจักหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
แนะนำตัวจักหน่อยนะครับผม
ครับผมนี่กับกองทองฟาร์มนะครับผมอยู่อำเภอนาเชือกนะครับจังหวัดมหาสารคามนะครับ
ครับ
โดยที่ตอนนี้เขามีงัวเลือดลอยนะครับเราก็ขายอาหารสัตว์อยู่
ครับผม
นะครับผมเมื่อนี้ก็ถือว่าพี่พาน้องมาเปิดเบิ้งงัวพ่อพันธุ์นะครับผมที่ที่เป็นพ่อพันธุ์ในอนาคตครับผสมจริงนะครับตามพื้นที่ของอำเภอนาเชือกของเขานะครับผม
ครับผม ครับ ครับอ่าถ้าผู้สนใจก็ อยากเอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์คุ้มฝูงก็ได้นะพี่น้องมื้อนี้
ครับ
แล้วก็อยู่ฟาร์มเพิ่นนะครับก็มีอย่างที่ด้านหลังแหละครับผมอ่าเพิ่นก็มีการจำหน่ายอาหารเนาะ นะครับอันนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งสาขาเนาะ
ครับผม
อ่าเดี๋ยวจะมาเบิ่งในสวนของอาหารว่าเพิ่นเลี้ยงงัวเพิ่นให้อาหารอีหยังอยู่ตอนนี้งัวเพิ่นงามๆนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งฟาร์มกันเลยนะครับผมกับเข้ามาในคอกในฟาร์มเพิ่นแล้วนะครับอ่างัวมีจักตัวครับตอนนี้
ตอนนี้มีทั้งหมดแปดตัวครับ
แปดตัว
ครับ
นะครับเป็นเลี้ยงแบบไหนนะครับอยู่คอกอยู่ฟาร์มเนี่ย
ตอนนี้ก็จะมีงัวที่เป็นงัวเลือดลอยนะครับเลือดลอยอยู่สี่ตัวนะครับเป็น
อ่างัว เลือดลอยมีอยู่สี่ตัว
เป็นแม่ สามตัวนะครับผสมไปแล้วตัวหนึ่งนะครับล่อล่อตัวทอง
ครับผม ครับ
นะครับ
อ๋อ
แล้วก็มี เอ่อตัวแม่สาวน้อยนี่นะครับ
แม่สาวน้อย
แล้วก็กับแม่มันตัวนั้นนะครับผมก็
อ๋อเป็นลูกผสมหรืออ่า
อันนั้นเป็นเลือดลอยครับผม
เลือดลอยโอ้เดี๋ยวเพิ่นพาเบิ่งแต่ตัวนะครับแต่ว่าวัตถุมือทรงมือนี้เพิ่นมีพ่อพันธุ์งามๆนะครับอยากเปิดให้พี่น้องได้ฟังราคาหรือว่าผู้ใดเอ่อกำลังเลี้ยงงัวหาพ่อพันธุ์คุ้มฝูง
ครับผม
นะครับมื้อนี้มีพ่ออเมริกันบรามันร้อยเนาะ
ครับผม
นะครับผมถือว่าเลือดสายใดพอได้เดี๋ยวไปฟังนำกันเลยนะครับผม
ครับผม
เอาตัวนี้ซื้อวางได้ก่อนครับซื้อเพิ่น
ตัวนี้ชื่อว่าท่านอตครับผม
ทานอสนะครับผม
ท่านอตนะครับ
อายุจักปีแล้วครับ
เป็น อายุยี่สิบห้าเดือนครับ
ยี่สิบห้าเดือนนะครับผม
ครับผม
เอา
เพิ่ง กำลังหัดผสมนะครับ
กำลังหัดผสมนะครับยี่สิบห้าเดือนนะครับเอาหน่อยๆนี่สิคมอยู่ว่าไม่ยังได้ครับ ติดสัตว์ครับพี่น้อง
อันนี้
นะครับตัวนี้ เอฟ สอง เนาะ
เป็น เอฟ สอง ครับผม
เอฟสอง เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้งพอพันก็ได้ละเดี๋ยวเด็ดออกกล้องแท้ๆแหละ นะครับตัวนี้สายพอเพิ่นท่านใดครับ
สายพอเป็นจูดไลโน่ สี่ทับสิบสี่ ครับ
อ่ะนะครับผม
แล้วก็
สี่ทับสิบสี่ จุด สี่ทับสิบสี่ นะครับ
ครับผมเป็นเป็นเป็นหลานของทูบาดอเก้าสามสามนะครับ
อ๋อเป็นหลานของทูบดอเก้าสามสามกับพอจุดนะครับแม่เลยครับ
ครับผม แม่นี่เป็น พี ซี หนึ่งสามสามทับเอ่อหนึ่งสามสามทับหนึ่งครับ
พี ซี หนึ่งสามสามทับหนึ่งนะครับผม
ครับผมเป็นสาย พี ซี ครับ
เอานะครับส่วนสูงก็ขึ้นไปหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกอยู่ครับ
ครับ
นะครับตัวนี้เป็นงัวผู้เพิ่งเริ่มผสมเด้อพี่น้องสองปีนะครับเอาคลิปโบดดี นะครับ เอาโค้มได้จักโตแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้โค้มไปสองตัวครับผมล่อล่อเพราะว่าเพิ่งเพิ่งฮัดครับผม
อ่า อ่าเพิ่งหัดเนาะ นะครับ ตัวนี้นะครับอ่าเพิ่นว่าอ่าไผอยากได้พอพันธุ์นะครับผมคุ้มฝูงเอาไปเห็ดพอพันธุ์คุ้มโตสายพันธุกรรมอ่าจูด สี่ทับสิบสี่ นะครับผมอ่าพอของจูดก็คืออ่าทุบดอเนาะ
ครับผม
อ่าทุบดอเก้าสามสามนะครับอ่าเบิ้งไข่หางส่วนขานะครับล่ำยาวดีใครกำลังหาผู้พอพันธุ์นะครับเลี้ยงงัวเป็นฝูงอยากได้พอพันธุ์ไปเปลี่ยนไปคุ้มฝูงนะครับเอาก็ติดต่อเพิ่นมาได้นะครับอ่าตัวนี้ก็เปิดราคาอยู่เนาะ
ครับผมเปิดอยู่ครับ
เอานะครับราคาเปิดไว้หลายปานใดครับผม
เปิดไปสองแสนห้าครับ
สองแสนหาราคาห้องนะครับอ่าต่อรองได้อยู่นะครับผม
ต่อรองได้ครับผม
อ่าสองแสนหาราคาห้องต่อรองได้อยู่นะครับ เบิ่งไทยนะครับนิสัยเป็นยังไงครับเชื่องดีเนาะ
นิสัยเชื่องดีครับผม
อ่าเชื่องดีนะครับผม
ครับเล่นได้
เอาจับจูงได้นะครับเบิ้ง
ขี่หลังได้ครับตัวนี้ ครับ
ตะหนอกเส้นหลังนะครับ
เด็กหน่อยขี่หลังได้ครับตัวนี้
เอา ใบฟงใบเพชรครบเนาะเอาเบิ้งไข่ครับพี่น้อง
ครับผมมีใบเพชรครับ
นะครับเบิ้งไข่นะครับ เบิ้งไข่นะครับเอาผู้ใดกำลังหาผู้พอพันธุ์ไปปรับอ่า เป็นพอคุ้มฝูงพันธุกรรมอยู่คอกอยู่ฟาร์มราคาห้องนี่ยังต่อรองได้อยู่เนาะครับผมเนาะ
ครับผมต่อรองได้ครับผม
อ่าต่อรองได้อยู่นะครับผมเอาย้ำที่อยู่ฟาร์มอีกจักรอบเลยครับผม
ที่อยู่ฟาร์มตั้งอยู่ ตำบลนาเชือกอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับผม
เอาครับผม
ห่างจากสี่แยกไฟแดงนาเชือกออกมาทางนาดุลเนี่ยประมาณสองกิโลครับผมอยู่ซ้ายมือครับผม
สองกิโลเนาะ นะครับผมเบอร์โทรติดต่อได้ก็ครับ
ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด แปดสอง
ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ดแปด
แปด
สอง
สอง สอง เก้า หก
สอง สอง เก้า หก
ครับผม
นะครับผมเอามาเยี่ยมมาชมของอยู่คอกอยู่ฟาร์มได้เอาไผมักงัวแม่ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง นี่ก็มีเนาะนะครับเลือดลอยก็มีพี่น้องนะครับผมเอามาตัวผู้ที่เด็ดไปแล้ว
มีครับ ครับ
นะครับมีตัวใดน้ำเสือตัวต่อไปครับผม
เอ่อ ตัวตัวนี้ก็ได้ครับ
อ่าตัวนี้เนาะ
ตัวนี้มัน
อ่าตัวนี้เอฟ สอง
ตัวนี้ เอฟ สอง ครับผม
เอาครับลูกของพ่อได้ก็ครับ
เป็นลูกของ โอ้ยบูโน่ตองหกครับผมน้ำเชื่อสายเก่า
บูโน่ตองหกนะครับ เอฟ สอง บูโน่ตองหกนะครับเอายืนสวยๆได้ลูกเร็ว
ครับผม
เอาบูโน่ตองหกนะครับ
ตองหกครับผม
อายุจักเดือนแล้วครับนี่
สิบ สิบห้าเดือนบ้านเต็มครับ
สิบห้าเดือนนะครับเพราะได้เต็มเนาะ
แต่ว่าทรงที่เป็นสัตว์ครับตอนนี้
อ่าส่งเป็นสัตว์มานี่นะครับ เอฟ สอง พี่น้องนะครับเอา เอาเครื่องแดงเด้อพี่น้องนะครับเครื่องแดงเครื่องชมพูนะครับ
ครับ
เอาเบิ้งแข้งขา เอาตัวนี้เปิดไว้แล้วนะครับราคา
ตัวนี้เปิดไว้สิบแปดครับ
อ่าเปิดไปแสนแปดครับพี่น้องนะครับสำหรับผู้มักงัว เอฟ สอง ครับพี่น้องใบอ่าเพชรดีกรีครบนะครับ
ครับ
อ่า เค ซี หนึ่งศูนย์ห้าเนาะ นะครับ
ครับผม
อ่าส่วนสูงก็ขึ้นไปหนึ่งร้อยสี่สิบบวกแล้วพี่น้อง
ครับ
เป็นสัตว์มื้อนี้
เป็น
นะครับผมเอานะครับจักรอบเราเพิ่นเป็นสัตว์รอบแรกมื้อนี้เห็นมั้ย
ครับ เพิ่งมีอาการรอบมือนี้ครับผม
อ่าเพิ่งมีอาการรอบแรกมื้อนี้นะครับมีอาการโค้มตัวผู้นะครับอะไรโค้มมู
ครับยังดิ่ง
นะครับรอบหน้าหรือว่าอีกสองรอบผสมได้นะครับไปกำลังหา
ครับ
งัวแม่พันธุ์พร้อมผสมนะครับ เอามักงัว อ่างัวเท่าครับพี่น้องงัวขาวงัวเท่านะครับสนใจ เอฟ สอง แล้วพี่น้องลูกออกมาเป็น เอฟ สาม นะครับอ่าเพิ่นเปิดไว้สิบเท่าไหร่ก็ครับ
สิบแปดครับผม
สิบแปดนะครับผมอ่าเดี๋ยวเบิ่งตัวต่อไปของเพิ่น
ครับ
นะครับอันนั้นสาวอยู่ในคอกเนาะ
ครับ
นะครับ
เอ่อ ตัวนี้ไม่ได้เปิดครับ
อ่าตัวนี้ไม่ได้เปิดเป็นอ่าโอไวทันห้าตัวเนาะ
<laughs> ตัวนี้ตัวนี้ไม่ได้เปิด ครับผม
อ่าตัวนี้เป็นเลือด
ตัวนี้เป็นลูกของซูเปอร์เอ็กครับ
อ่าลูกสาวซูเปอร์เอกเนาะ
ครับ เอฟ สอง เทือนครับ
เอฟ สอง นะครับลูกสาวซูเปอร์เอกเจ้าเดือนแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้อายุอ่าแปดเดือนครับ
แปดเดือนมาให้ได้เปิดเนาะ
แปดเก้าเดือนตัวนี้เปิดครับผม
เปิดอยู่เท่าไหร่ครับลูกซูเปอร์เอก
เปิดเอ่อตัวนี้แสนเก้าครับ
แสนเก้าอายุ
อายุอายุเก้าเดือน
เก้าเดือนนะครับอ้าว เค ซี วัน ศูนย์ไหนครับ
ศูนย์ศูนย์หกครับ
ศูนย์หกนะครับเอานะครับตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับ
อ่าแสนเก้าครับผม
แสนเก้านะครับอ่าตัวนี้เป็นเลือดร้อยสายใดครับเลือดร้อยแม่นี่
ตัวนี้แม่เขาเนี่ยเป็น พี ซี หนึ่งห้าศูนย์ทับหนึ่งนะครับ
พีซี หนึ่งห้าศูนย์ทับหนึ่ง
ครับ
ครับ
ส่วนพอเนี่ยเป็น วี แปด สามร้อยทับสี่ครับ
อ่า วี แปด สามร้อยทับสี่นะครับพอของเขา นะครับตัวนี้เป็นแม่บล็อกนะครับเครื่องโบดเนาะ
ครับอันนี้เครื่องเครื่องดำ ครับผม
อ่าเครื่องดำโบดพี่น้องนะครับเบิ้งกล้ามเนื้อนะครับ อ่าเป็นแบรนด์ของฟาร์มเองเด้อครับพี่น้องนะครับไซแม่เพิ่น
แม่เพิ่นตัวนั้นครับผม
อ๋อเอาแม่เพิ่นอยู่ทางพี่นะครับเดี๋ยวไปเบิ้งแม่เพิ่นนะครับ
ตัวขาวๆใหญ่ๆครับ
แม่ติดท้องไปครับนี่
แม่ผสมไปรอบนึงแล้วบัดนี้มันบ่ติดครับผม
บ้านได้ติดเนาะผสมรอบนึงบ้านได้ติดนะครับแม่เพิ่น
บ่ทันติดครับผม
นะครับ
แต่ว่าขันรอดขันติดขันผสมติดกับสิปล่อยกันครับ
เอาครับ อ่าพีซี หนึ่งห้าศูนย์เอาคันติดท้องนี่ก็เปิดอยู่เนาะ
ครับ
เดี๋ยวรอติดท้องกันนะพี่น้องนะครับเอาสีใส่พออะไรครับตัวนี้
ครับ ตัวนี้
รอบรอบรอบก้อนใส่พออะไร
รอบก้อนนี่ใส่เอ่อ สี่หนึ่งสองเอ่อ บักเงียงกับบักกาเล็ต
อ๋อ
ของไวแซดอะครับ
อ๋อ ของ วาย แซด เนาะสี่หนึ่งสองอันนี้ก็เป็นอันนี้ก็งัวสาวป่ะครับนี่
ครับผม อันนี้งัวสาวครับผสมอ่าลูกดอกใบครับผมแยกเพศ
ผสมลูผสมผสมลูดอบเนาะ
ครับผมผ่านรอบหนึ่งแล้วครับ
โอ้ตัวนี้งามครับพี่น้องผ่านรอบหนึ่งนะครับใส่ลูดอบ
อันนี้เป็นลูกจูดเดือนครับ
เอานะครับใส่ลูดอบลูกสาวของจูดเนาะ
ครับผมเป็นลูกสาวจูดตัวนี้ตัวนี้แม่มัน
อ่าใส่ลูดอบผ่านรอบหนึ่งแล้ว นะครับ เอาพี่สาวของตัวนั้นเนาะ
พี่สาวตัวนั้นครับ
เอานะครับ นี่นะครับงัวโบดให้ลูกแดงด้วยพี่น้องอันนี้พี่สาวแดงน้องสาวเป็นเท่านะครับอ่าพี่สาวแดงน้องสาวออกเท่า นะครับ หลายตัวอยู่ครับพี่น้องพี่น้องนะครับตัวเปิดก็มีนะครับ
ครับผม
อ่าตัวยืนคอกแม่บอกก็มี อาหารอยู่นี่ใส่กินของยี่ห้อใดครับ
ของวรินทร์สามวอครับไอ
วลินทร์สามว่าซึ่งซึ่งอยู่ฟาร์มกับเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่เนาะ
ครับผมเป็นตัวแทนจำหน่าย
ตัวแทนจำหน่ายเดี๋ยวผมพาไปเบิ้งนะพี่น้องไผกำลังมองหาอาหารให้งัวอยู่ในเขตพื้นที่อ่าหน้าเชือกนะครับหน้าเชือกเปื่อยน้อยหน้าดูน
ครับ
นะครับ
ตัวนี้ล้อผสมครับ
ย่างสีสุราษฎร์นะครับบอระบือนี่
ครับ
นะครับ เอา
มีบริการจัดส่งความครับ
บริการจะส่งอยู่เนาะ
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ้งอยู่คอกอยู่ฟาร์มกัน
ครับ
อยู่ใน โกดังอาหารเนาะ
ตัวนี้เป็นลูกผสมครับผม
อันนี้ลูกผสม
ลูก
โบด
ผสมล่อล่อล่อผสม
อ่าล่อผสมนะครับลูกว่าจากตัวละ
ลูกเพิ่นว่าได้สามเอ่อสองโตครับ
สองตัวเนาะ
ครับอันนี้ซื้อต่อมากัน
อันนี้ก็เอามาเห็ดเป็นเอามาเห็ดเป็นแม่บอกเนาะ
ครับผม
เอาตัวสุดท้ายของคอก อันนี้เป็นแม่โบดคุณครับพี่น้องย่างนี่คุณ
ตัวนี้ตัวทองมือเศร้าครับผม
อ๋อ
ตัวทองมือเศร้าเป็นผสมชาโลเลไว้
ผสมเล่ป่ะครับ
ครับ <laughs> อ่าจำซื้อว่าอะไรเป็นสายกลมครับ
พ่อใดครับ อ๋อเล่สายกลมเนาะติดไหมครับนี่
ครับ ติดแล้วครับทองได้สามสามเดือนสิเขาสี่เดือนแล้วครับ
ติดแล้วเนาะ อ๋อสามเดือนสี่เข่าสี่เดือนนะครับผม เอานะครับ เบิ่งครับแม่บรามันหัวโลนท้องพอเล่เด้อพี่น้อง
ครับ
นะครับตรวจท้องเรียบร้อยติดแล้วเนาะ
ตรวจท้องเรียบร้อยครับอันนี้รับประกันท้องเลยครับเพราะว่า
เอาส่วนสูงร้อยสี่สิบห้าได้พี่น้อง
เพิ่งตรวจท้องไปเมื่อเช้าครับ
เอานะครับ เอาราคาเปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดเจ็ดสิบครับ
เปิดเจ็ดสิบนะครับพี่น้องนะครับไผ่มักงัวทองชาโลเล่พอเล่อ่าสองของกรมนะพี่น้องกรมปศุสัตว์นะครับเป็นน้ำเชื่อพอกรม นะครับเปิดไว้เจ็ดสิบสาวทองแรกเนาะ
ท้องแรกครับงัวสาว
เจ็ดสิบเท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบครับทวนๆเลย
เจ็ดสิบส่วนทวนเนาะ
ครับ
นะครับร้อยสี่สิบห้าเลยนะพี่น้องส่วนสูงสาวทองแรก
ได้ครับ
นะครับ
จะตื่นจักหน่อย
เอา เอานะครับ
โอเค
<laughs> ตื่นกล่องจังหน่อย
ครับ
นะครับงัวเพิ่นถือว่าหลายตัวนะครับในคอกในฟาร์มอันนี้ก็สำหรับการ เลี้ยงงัวนะครับก็มี บ่ต้องหลายแต่เน้นที่คุณภาพเนาะ
ครับ
นะครับโอ้เมื่อคืนฝนตกทางผิดตกแห้งมาฝนเมื่อคืนนี่
ตกแห้งครับจน น้ำน้ำไหลครับเมื่อคืน
น้ำไหลเมื่อคืนฝนตกแห้งนะครับอุดมสมบูรณ์อีสานบ้านเฮา
ครับ
หลังจากแห้งมาหลายเดือนเนาะ
ครับ
นะครับฝนเทมารอบนี้ผมขี่มาตามถนนก็คือว่า อุดมสมบูรณ์มาสุหม่องนะครับผมผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาได้เด้อพี่น้องพอพันธุ์นะครับใครอยากได้พอพันธุ์ของเพิ่น
ครับ
ไปแบ่งไปได้นะครับผมมีพอพันธุ์ไม่กันบามันร้อยใบเพชรใบยังครบ
ครับผม
นะครับเลือดร้อยสายจูด นะครับแม่กับพี่ซี่เนาะ
ครับก็ ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงครับผมถ้าเกิด
ครับผม
พี่น้องที่อยู่ละแวกนี้นะครับคันอยากได้
ครับผม
เอาไปเฮ็ดแนวนะครับหรือว่าสามารถเอางัวมาผสมอยู่นี่เขาก็รับผสมเหมือนกันครับ
ครับ รับคือกันเนาะ
ครับ
ตอนนี้บริการห้องพอตอนนี้ก็คือรับผสมจริงพร้อม
ครับผม ครับผม
นะครับรับผสมจริงพร้อมในเขตอำเภอใดเนี่ย
ในเขต อำเภอนาเชือกครับ
อำเภอนาเชือกนะครับผมก็เอางัวมาผสมได้
ครับ
นะครับอ่าขับไปยี่คอกนี่ไปปะ
ยุคของไม่ได้ไปครับ
ยี่คอกไม่ได้ไปว่ามีคนเอาไปเนาะ
บ่มีคนเอาไปต้องเอามาครับ
เออคันคันมีรถกับคนมาพี่น้องมาหอคอกนี่ครับคอกเพิ่นก็อยู่ติดถนนเลยนะครับพี่น้องออกจากจากตัวอำเภอนาเชือกไปทางนาดูน
ครับผม ครับ
ออกมาจากกิโล
เอ่อ จากหน้าเชือกมาหอดฟาร์มเนี่ยสองกิโลครับบ่เกิน
สองกิโลกว่าๆอ่าสองกิโลกว่าๆครับคร่าวๆสองถึงสามกิโลนะครับอยู่ทางซ้ายมือออกมาจากหน้าเชือกเนาะกองทองฟาร์มกับเขามาติดต่อไว้
ครับ ครับ
นะครับหรือว่าเบอร์โทรก็จังโทรมาเนาะเดี๋ยวให้อีกท้ายคลิปเดี๋ยวไปเบิ้งโกดังอาหารเพิ่นครับพี่น้องนะครับบอกกันมาโดนพี่น้องก็อยากเบิ้งอาหารแล้วนะครับผม
ครับ ครับผม ครับ
นะครับเข้ามาในโกดังเพิ่นนะครับ อ่า เข้ามาในร้านนะครับผม กับในร้านนี่ขายยังไง
ในร้านนี่ก็จะมีหลักๆก็คืออาหารวลินทรสามวอนะครับสูตรสิบหกกับสูตร ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ บ่มียูเรีย
อ่าวลินทร์สามว
ครับ
นะครับผมเพิ่นกับเป็นตัวแทนจำหน่ายน้ำเนาะก
ครับผ็ม
ถือเป็นอีกอ่าหนึ่งตัวแทนจำหน่ายนะครับของเครือข่ายอ่าวลินทร์นะครับผมสามวถือว่าเป็นอีกอาหารอีกแบรนด์นึงนะครับผมบาวาที่เคยพาไปนำเสนอท่านหนึ่งแล้วอยู่ที่วลินทร์ฟาร์มนะครับแล้วก็อยู่ฟาร์มเจ้าขาฟาร์มที่ร้อยเอ็ด
ครับ
นะครับผมก็มีหลายสูตรนะครับ
ครับผม
เพิ่นให้กินอยู่ตอนนี้ให้กินสูตรยี่สิบเอ็ดเนาะ
อยู่ยี่สิบเอ็ดตัวเดียวเลยครับ
อ่ายี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่าเบิ่งจังหน่อยครับพี่น้องนะครับไม่มียูเรียนะครับนี่แหละอีกแบรนด์หนึ่งนะครับผมที่หลายท่านถามว่าเอ๊ะบาวาที่อาหารไม่มียูเรียมีแบรนด์ใดเนี่ยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะครับผมเพิ่นขึ้นโลโก้ไปเลยนะครับผมไม่มียูเรียนะครับผม
ครับ ครับ
ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่า สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็มีเนาะ
ครับผม
อ่า สิบหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็บ่มียูเรียกันแม่นบ่ครับ
บ่มียูเรียบ่มียูเรียกันครับผม
อ่านะครับไผว่าราคายี่สิบเอ็ดแพงนะครับเรียนสิบหกก็ได้เนาะ
ครับผม
อ่าราคาเฉลี่ยอยู่ประมาณยี่สิบเอ็ดเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบเอ็ดนี่สามร้อยสี่สิบบาทครับ
อ่ายี่สิบเอ็ด สามร้อยสี่สิบอ่าสิบหกนะครับ
ครับผมสิบหกนี่สามร้อยสิบบาทครับ
สามร้อยสิบบาทนะครับผมเอาพิจารณาเบิ่งพี่น้อง
ครับผม ครับ
นะครับขนส่งจังไดครับ
ขนส่งเอ่อห้ากระสอบขึ้นไปครับผม
หากระสอบขึ้นไปส่งจากกิโล
ส่งบ่เกินยี่สิบกิโลครับ
บ่บ่เกินยี่สิบกิโลหากระสอบส่งได้นะครับคันเกินยี่สิบกิโลต้องเอาจากกระสอบขึ้นไป
ครับผม ต้องเอ่อสิบถึงสิบห้าครับผม
สิบถึงสิบห้านะครับคันเกินอ่ายี่สิบโลออกไปนะครับห้องกลับไปส่งให้ได้
ครับผมแต่ว่าขันมารับเองก็มีช่วงนี้มีโปรโมชั่นขันมารับเองก็มีส่วนลด
นะครับผม อ่ามารับเองก็ได้เอารถมาใส่เอานะครับผม เอานะครับอยู่นี่ก็มีอาหาร
ครับ
นะครับแล้วก็มีอาหารเสริมเนาะ
ครับเป็นตัวรีโพมิกครับผมตอนนี้เขาเป็นตัวแทนของ
อ่า
รีโพมิกตัวนี้อยู่นะครับผม
อ๋อรีโพมิกนะครับผมเป็นอาหารเสริมเกี่ยวกับอะไรครับบำรุงอย่างเนี้ย
ครับผม เป็น เรื่องของระบบสืบพันธุ์ครับผมพวกมดลูกให้รีบนะครับหรือว่าการผสมติดยากพวกนี้นะครับ
ครับผม ผสมติดยากนะครับผมอันนี้ก็
สีซอย
บำรุงสำหรับแม่บอกแม่พันธุ์เนาะ
ครับผม
นะครับเอากินตั้งแต่อายุจักปีได้
จริงๆเนี่ยกินได้เบิดทุกรุ่น
ทุกรุ่นนะครับผมอ่าในเชิงของแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ก็ได้เนาะ
ครับผมทุกรุ่นครับผม พอพันธุ์ก็ได้ครับเพราะว่า
อ่าไปถือว่ากะว่าตรงๆก็คือเป็นอาหารเสริม
เป็นอาหารเสริมครับ
อ่าแต่ว่ามีแร่ธาตุที่ซอยอ่าบำรุงระบบสืบพันธุ์
แมนครับ
อ่าเรื่องการเจริญเติบโตพร้อม
ครับผม
นะครับผมอ่าไขมันก้อนเกลือ เค เอ็น แซด ที่ผมบอกประจำนะครับกะผมก็ใส่อยู่ผมจังกล้ายืนยันได้นะครับ เคเอ็นแซด
ครับผม
นะครับผมกะมันก็มีหลายแบรนด์นะครับพี่น้องแต่ว่าผมก็ใส่อยู่
ครับ
อ่า เค เอ็น แซด กับอ่าอันนี้ก้อนจักโลครับ
ก้อนหาโลครับ
ก้อนห้าโลอ่ากับขันขายแยกกับก้อนละร้อยอะไร
ร้อยร้อยแปดสิบห้าบาท
แปดสิบห้ายกกล้องเลยครับ
อันยกกล้องนี่ร้อยเอ่อหกร้อยห้าสิบบาทครับ
หกร้อยห้าสิบจะก้อนครับ
สี่ก้อนครับ
สี่ก้อนนะครับผมส่งมาครับอันนี้
กล่องสี่ก้อน ก็ได้ส่งครับอันนี้ขายหน้าร้านอย่างเดียวครับผมแล้วก็
บ่ได้ส่งอันนี้มารับเอาเนาะหน้าร้านนะครับผมเอาอันนี้ก็ถือว่า
ก็จะมีพวกอาหารไก่
เป็นสาขานะครับอาหารไก่ก็มี
ครับ อาหารไก่ก็มีครับ
นะครับของเบทาโกของอะไรนะครับ
มีของเอ่อไทยทำดีครับที่เป็นอาหารไก่ไข่นะครับจริงๆ
อ๋อเป็นอาหารไก่ไข่
จริงๆ มาลงลงไว้ล็อตหนึ่งแล้วมันไม่หมดครับผม
ครับ อ๋อ
ล่อล่ออีกล็อตต่อไปครับกำลังที่ขอมา
ครับผมอ่ะ
หลักๆก็จะเป็นตัวเนี้ยครับ
ครับอันนี้ก็ใครอยากได้ร่างใส่อาหารก็ได้นะครับเนาะ
ครับผม
เอานะครับถือว่าอันนี้เป็นเพียงสาขาย่อยเนาะ
ครับผม
บอกไปแล้วก็คือหลายท่านว่าโอ้ยผมอยู่แถวขอนแก่นนะครับสาขาใหญ่ของกองทองนะครับผมอยู่หม่องใดครับ
อยู
ฝากพี่ฝากน้องทางขอนแก่นนะฮะผู้บ่อยากมาเอาไก่หอดหน้าเชือก
่ ครับผม อยู่ของอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ อยู่เอ่อตำบลเมืองเก่านะครับผม
ตำบลเมืองเก่า
ครับผมอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ผมสามารถ
อ่านะครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับผม
เข้าไปเบิ่งในเพจ เอ่อกองทองฟาร์มได้นะครับผม
กองทองฟาร์มก็ได้นะครับไปเบิ่งในเพจก็ได้นะครับผม
ครับผม ครับผมสามารถติดต่อได้
อ่าแต่คันพี่น้องอยากมาหมองนี้นะครับก็คืออำเภอหน้าเชือก
ครับ
นะครับเอาฝากเบอร์โทรจังหน่อยนะ
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์ เก้า เก้า
เจ็ดแปดสอง
เจ็ด แปด สอง
สองสองเก้าหก
สอง สอง เก้า หกนะครับมาเยี่ยมมาชมงัวเพิ่นอยู่คอกก็ได้มาเอาอาหารของเพิ่นไปให้งัวกินก็ได้ถือว่าเป็นอาหารเสริมนอกเหนือจากฟางจากหญ้าเนาะ
ครับ
ก็ถือไปเป็นอีกร้านหนึ่งนะครับที่มีอาหารดีๆมานำเสนอแล้วก็มีงัวดีๆมาแบ่งให้พี่ให้น้องนะครับผมไผอยู่ใกล้ขอนแก่นกับสาขาใหญ่ก็อยู่ที่ขอนแก่นก็มาเยี่ยมมาชมไปเยี่ยมมาชมอยู่คอกก็ได้อยู่ฟาร์มเพิ่นได้
ครับ ครับ
นะครับอาหารก็มีส่งบริการจัดส่งให้นะครับคันเอาหลายหรือว่าจะเป็นไทยจำหน่ายเขาก็รับอยู่เนาะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นเครือข่ายของอาหาร
ลินทอน
สามวลินทอนฟาร์มนะครับผมนะครับผมสามวอนะครับถือเป็นอีกอาหารคุณภาพอีกแบรนด์หนึ่งนะครับฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับผมราคาขันสร้างหลายก็มีราคาพิเศษเนาะ
ผม ครับผม
ขันขันซื้อแยกก็อีกราคาหนึ่งนะครับผมก็ทดลองทดลองเบิ่งพี่น้องนะครับอาหารหยังก็ดีทั้งนั้นนะครับอยู่ที่ว่าเฮา ดูแลงัวและใส่ใจนะครับผม
ครับ
เอานะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับผมฝากติดตามนะครับกองทองฟาร์มนะครับเป็นทั้งตัว <laughs> เป็นทั้งร้านเนาะอะไรก็เป็นคนเลี้ยงงัวพร้อมนะครับอาหารที่เพิ่นใส่เพิ่นก็ใส่กับงัวของเพิ่นเพิ่นจังกล้าการันตีนะครับผมผลงานของอาหารนะครับบ่แม่นว่าเป็นเพียงคนขายแต่บ่เคยเลี้ยงงัว
ครับ
นะครับอันนี้คือคนเลี้ยงงัวขายเองก็ถือว่าโอเคนะครับผมพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้มีหยังก็ติดต่อมาได้เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับผม
ครับผม
นะครับอีกจักรอบนะครับท้ายคลิปฝากเบอร์
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์ เก้า เก้า
เจ็ดแปดสอง
เจ็ด แปด สอง
สองสองเก้าหก
สอง สอง เก้า หกนะครับผมพูดจะทักทายกันมาได้ในเพจกับเพจเฟซบุ๊กก็คือกองทองฟาร์มเนาะ
ครับผม
พิมพ์ภาษาไทยเนาะ
ครับผม
เอาสำหรับคลิปนี้ก็จากลาไปสำหรับครับผมขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีคร
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณหัลายๆครับ
บ